คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวในหัวข้อที่ว่าฉันเกิดในยุคพระเยซูชีวิตแรกเกิดชวนตะลึงของคริสตศาสดาและทารก การที่คนเลี้ยงแพะและโหราจารย์ทั้งสามเดินทางไปร่วมยินดีกับการประสูติของพระเยซูอาจมีที่มาที่ไปเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของการทำคลอดยุคพระเยซู ทุกๆปีชาวคริสต์ทั่วโลกจะเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูตามประเพณีด้วยการแสดงละครประวัติการประสูติและการจัดเทศกาลคริสต์มาสขึ้นมีการกล่าวถึงเรื่องราวการบังเกิดของพระเยซูหรือพระบุตรของพระผู้เป็นเจ้าไว้ในพระวรสารนักบุญลูกาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระคัมภีร์ไบเบิลโดยบรรยายว่าพระนางมารีประสูติพระโอรสองค์แรกทรงใช้ผ้าพันพระวรกายพระกุมารนั้นแล้วทรงวางไว้ในรางหญ้าเนื่องจากไม่มีที่ในห้องพักแรมเลยอย่างไรก็ตามพระคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้บรรยายถึงรายละเอียดที่เจาะจงเกี่ยวกับการคลอดลูกของพระนางมารีเอาไว้ดังนั้นนักวิชาการจึงเริ่มค้นหารายละเอียดเหล่านั้นจากแหล่งข้อมูลอื่นจากการค้นคว้าพบว่าการคลอดลูกที่เกิดขึ้นในยุคโรมันโบราณให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิธีการและขั้นตอนในการทำคลอดของคนในยุคนั้นรวมไปถึงขั้นตอนในการรักษาความสะอาดและสุขอนามัยที่ดีซึ่งยังถูกใช้มาจนถึงทุกวันนี้บทบาทของหมอตำแยนักวิชาการด้านพระคัมภีร์ไบเบิลระบุว่าพระเยซูประสูติณเวลาใดเวลาหนึ่งในช่วงระหว่าง 4-6 ปีก่อนสากลศักราชหรือในช่วงที่แคว้นยูเดียและเมืองเบธเลเฮมยังเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันแอนนาบอนเนลฟรายดินนักประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนกล่าวว่าในสมัยโรมโบราณคนที่ไปร่วมการทำคลอดจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านญาติมิตรหรือทาสรับใช้ที่คอยช่วยเหลือหญิงสาวที่กำลังจะคลอดลูกทั้งนี้จำนวนคนที่มาช่วยจะขึ้นอยู่กับทรัพย์สินและสถานะทางสังคมของครอบครัวนั้นๆฟรายดินกล่าวต่อว่าถ้าดูภาพเกี่ยวกับการทำคลอดในยุคจักรวรรดิโรมันจะสังเกตได้ว่าเหตุการณ์ต่างๆให้ความสำคัญไปที่การมีส่วนร่วมของกลุ่มผู้หญิงและฉันคิดว่ามุมมองที่สื่อออกมาผ่านภาพคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติทางสังคมของมนุษย์ที่มีต่อการคลอดลูกในยุคนั้น นอกจากนั้นเธอยังอธิบายเสริมว่าหมอตำแยหรือผดุงครรภ์โบราณในยุคจักรวรรดิโรมันมักจะเป็นผู้หญิงที่มีหน้าที่ให้บริการการดูแลรักษาสุขภาพของแม่และทารกทั้งระหว่างและหลังการคลอดให้กับครอบครัวที่สามารถเข้าถึงบริการเช่นนี้ได้ในยุคนั้นหมอตำแยมีหลายชนชั้นนอกจากหมอตำแยที่เป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปแล้วตามเมืองต่างๆในจักรวรรดิโรมันยังมีหมอตำแยที่เป็นคนชั้นสูงและมีการศึกษาอยู่ แม้ว่าเมืองทุกเมืองในจักรวรรดิโรมันอันกว้างใหญ่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายของชาวโรมันแต่จริงๆจักรวรรดิโรมันไม่ได้กำหนดธรรมเนียมทางสังคมและศาสนาที่เจาะจงให้กับผู้คนในสังคมด้วยเหตุนี้ขั้นตอนในการคลอดลูกและธรรมเนียมก่อนการคลอดจึงแตกต่างกันไปตามพื้นที่และความเชื่อโดยก่อนจะคลอดลูกผู้ที่กำลังจะเป็นพ่อแม่อาจบูชาเทพเจ้าหรือถวายเครื่องบูชาต่างๆตามความเชื่อและศาสนาของพวกเขา ทารามันเดอร์นักประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียกล่าวว่าหากครอบครัวของพระนางมารีมีกำลังทรัพย์มากพอมารดาชาวยิวเช่นพระนางก็คงจะต้องออกตระเวนตามหาหมอตำแยชาวยิวด้วยความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตนเองและลูกเพราะในช่วงเวลานั้นเกิดกระแสต่อต้านชาวยิวขึ้นมันเดอร์เสริมอีกว่าหมอตำแยถูกมองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในระบบกฎหมายของโรมันแม้จะไม่มีการรับรองอย่างเป็นทางการหรือการกำกับดูแลจากหมอและหมอตำแยด้วยกันก็ตามยกตัวอย่างเช่นเมื่อเกิดข้อพิพาทเกี่ยวกับการเลี้ยงดูบุตรขึ้นหมอตำแยในฐานะผู้เชี่ยวชาญจะถูกเรียกให้ไปยืนยันว่าหญิงคนนั้นตั้งครรภ์อยู่จริงๆหรือไม่หรือเคยผ่านการคลอดบุตรมาแล้วจริงไหม การเตรียมห้องคลอดโซรานัสหมอผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชในยุคโรมันโบราณเขียนคุณสมบัติของหมอตำแยในอุดมคติไว้ว่าควรเป็นผู้ที่มีความรู้มีความจำดีน่านับถือร่างกายแข็งแรงพร้อมทั้งมีนิ้วเรียวยาวและเล็บที่สั้นตามหลักการแล้วควรจะมีผู้ช่วยผู้หญิง3คนทำหน้าที่คอยช่วยเหลือหมอตำแยในระหว่างการทำคลอดโดยผู้ช่วย2คนจะอยู่ข้างๆหญิงสาวที่กำลังจะคลอดลูกในขณะที่ผู้ช่วยอีก1คนจะคอยประคองตัวผู้คลอดอยู่ข้างหลังเพื่อช่วยกำกับการคลอดและคอยปลอบประโลมหญิงสาวคนนั้นผู้ช่วยทั้ง3คนมีหน้าที่หลายอย่างเช่นการกำกับลมหายใจและการทำให้ผู้ที่กำลังจะคลอดรู้สึกสบายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โซรานัสยังเขียนแนะนำไว้ว่าสำหรับการคลอดแบบปกติหมอตำแยจะต้องมีน้ำมันมะกอกน้ำอุ่นผ้าสะอาดและเครื่องหอมเตรียมสำหรับให้ผู้คลอดดมวางอยู่ใกล้มือนอกจากนั้นโซรานัสยังแนะนำว่าระหว่างการคลอดลูกผู้คลอดควรนั่งบนเก้าอี้ของหมอตำแยซึ่งเป็นเก้าอี้ทรงสูงพิเศษที่บริเวณพื้นนั่งมีช่องไว้สำหรับคลอดทารกหากเกิดความผิดปกติรุนแรงขึ้นในระหว่างคลอดหมอซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายจะถูกเรียกตัวไปยังห้องคลอดตอนที่หมอถูกเรียกไปอาจเป็นไปได้ว่าในขณะนั้นหมอตำแยไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตทารกในครรภ์ได้แล้วและหมอที่ไปช่วยก็พยายามจะรักษาแต่ชีวิตของผู้เป็นแม่เอาไว้เท่านั้นมันเดอร์เล่า มีความเป็นไปได้สูงว่าก่อนที่หมอจะไปถึงหมอตำแยคือผู้ที่ทำอะไรก็ตามที่จะสามารถช่วยชีวิตผู้คลอดได้เธอกล่าวเสริมวิธีดูแลทารกแรกเกิดโซรานัสได้บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีตรวจและดูแลทารกแรกเกิดหลังคลอดซึ่งคล้ายคลึงกับวิธีที่ใช้ในปัจจุบันเอาไว้เช่นกันในขั้นตอนแรกหมอตำแยและผู้ช่วยจะระบุเพศต่อด้วยการประเมินความแข็งแรงของทารกจากเสียงร้องไห้ครั้งแรกจากนั้นจึงตรวจสอบแขนขาข้อต่อและรูปร่างโดยรวมในขั้นตอนสุดท้ายหมอตำแยจะตัดสายสะดือให้ห่างจากหน้าท้องทารกประมาณ3 นิ้วครึ่งหลังจากนั้นหมอตำแยและผู้ช่วยจะทำความสะอาดเด็กแรกเกิดด้วยเกลือป่นซึ่งจะนำไปโรยทั่วตัวเด็กโดยระวังไม่ให้โดนบริเวณปากหรือตาจากนั้นจึงล้างออกด้วยน้ำอุ่นและนำผ้าขนสัตว์เนื้อนุ่มมาห่อตัวทารกเอาไว้โซรานัสแนะนำให้วางเด็กทารกไว้ในที่นอนที่เป็นร่องคล้ายรางน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้พลิกตัวไปมาและควรยกหัวของเด็กขึ้นเล็กน้อยด้วยการนำหมอนที่ทำจากหญ้าแห้งไปรองบริเวณหัวไว้โซรานัสยังบันทึกไว้อีกว่ามีบางคนนำเด็กไปนอนในรางเพื่อทำตามคำแนะนำของเขาซึ่งวิธีการดูแลเด็กเช่นนี้อาจสะท้อนอยู่ในบทบรรยายถึงวิธีที่พระนางมารีดูแลพระเยซูในวัยแบเบาะจากพระวรสารนักบุญลูกาความตายและอันตรายที่อาจจะเกิดจักรวรรดิโรมันมีอัตราการเสียชีวิตของเด็กแรกเกิดสูงในทุกๆพื้นที่ในบางครั้งครอบครัวและหมอตำแยยังนำเด็กทารกที่ถูกมองว่าไม่แข็งแรงออกไปทิ้งไว้ข้างนอกเพื่อให้เสียชีวิตหรือเพื่อให้มีคนมารับเลี้ยงนอกจากนี้อัตราการเสียชีวิตของมารดาในยุคนั้นยังอาจจะสูงกว่าอัตราการเสียชีวิตของมารดาในสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันถึง 20 เท่าโดยคาดว่ามีจำนวนมารดาที่เสียชีวิต 500 ถึง 2,000 คนต่อการเกิดมีชีพแสนคนหนึ่งในปัจจัยหลักที่เพิ่มอัตราการเสียชีวิตของมารดาก็คือการขาดวิตามินและแร่ธาตุมันเดอร์กล่าวว่าเราทราบปัญหานี้จากงานวิจัยทางชีววิทยาที่ศึกษาซากกระดูกฟันและเส้นผมของหญิงสาวที่เสียชีวิตหลังคลอดลูกเธอยังกล่าวเสริมอีกว่ายิ่งไปกว่านั้นผู้หญิงในยุคโรมันโบราณตั้งครรภ์ตอนที่อายุยังน้อยเกินไปและคลอดลูกถี่เกินไปปัญหานี้รุนแรงขึ้นเนื่องจากในยุคนั้นการใช้บริการแม่นมแพร่หลายมากกว่าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สามารถลดโอกาสในการตั้งครรภ์ได้เพราะร่างกายอาจจะไม่ผลิตไข่ในช่วงที่แม่ยังให้นมลูกอยู่ถึงกระนั้นก็ยังมีผู้หญิงบางคนที่สามารถตั้งครรภ์ในช่วงนั้นได้อย่างไรก็ดีการตั้งครรภ์ซ้ำๆโดยมีเวลาในการฟื้นฟูร่างกายไม่เพียงพอจะทำให้ร่างกายของแม่ถูกใช้งานหนักจนเกินไป แม้ว่านักประวัติศาสตร์จะมีบันทึกของโซรานัสเป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิง แต่การจะจำแนกว่าบันทึกเรื่องใดเป็นวิธีทำคลอด และรักษาสุขอนามัยแม่และเด็กที่ดีที่สุดในยุคโบราณ บันทึกเรื่องใดเป็นวิธีการที่คนโรมันใช้จริงๆนั้น ยังถือเป็นเรื่องยากสำหรับบรรดานักวิชาการอยู่ ข้อมูลจากหนังสือ Birthing Romance ของฟรายดินที่กำลังจะถูกตีพิมพ์ในช่วงเดือนมิถุนายนของปีนี้ ชี้ว่าจดหมายและคำจารึกบนหลุมฝังศพที่ถูกเขียนขึ้นในสมัยโรมโบราณ ต่างก็บรรยายถึงการคลอดลูกว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงและอันตรายต่อทั้งชีวิตแม่และทารกในครรภ์ เนื้อหาในหนังสือได้ยกชีวิตของหญิงสาวชาวโรมันคนหนึ่งมาเป็นตัวอย่าง หญิงสาวคนนั้นแต่งงานตอนอายุ 11 ปี และเสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง 27 ปี เธอผ่านการคลอดลูกถึง 6 ครั้ง ทว่าในตอนที่เธอเสียชีวิตลงกลับมีลูกเพียง1คนที่ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยเหตุนี้เอง ปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคที่พระนางมารีให้กำเนิดพระเยซู จึงทำให้ผู้คนหันมาเฉลิมฉลองให้กับเด็กทุกคนที่มีชีวิตรอดหลังคลอด และมีโอกาสได้เติบโตขึ้นทุกปี และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณเรื่องจากดีน่าไฟเมรอน แปลโดยพันธิพาพรหมเกต ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ